an earthquake, feel the ground shake, still the time to make it knees weak, it's too easy, a little bit crazy, a little bit messed up, maybe had too much, maybe I'm just growing impatient, don't wait, now I gotta confess, i to kill, I've got this, I might strike first and my bite hurts, but it's worth it, some people เรียกว่าตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดเป็นสามีที่สนิทที่สุดค่ะเป็นคนรู้ใจนะคะต้องขอบคุณที่ผ่านทุกอย่างมาจนมาถึงวันนี้จนได้เริ่มต้นกันนับหนึ่งตั้งแต่วันนี้ขอบคุณค่ะ เจ้าสาวนะครับเพราะว่าเจ้าสาวหนึ่งเลยคือเป็นคนที่จิตใจวอมอารีนะครับนะครับดูแลผมด้วยอยู่เป็นคู่รู้ใจกันมานานผ่านทุกผ่านสุขกันมาเยอะครับแล้วก็นับจากวันนี้จะดูแลให้ดีที่สุดครับก็สัญญาครับพ่อแม่นะครับว่าจะดูแลลูกสาวนะครับให้ให้ดีนะครับไม่ทําเสียใจเนาะไม่ไม่นอกรู้นอกทางนะครับก็สัญญาครับจะดูแลปายให้ดีที่สุดครับนับจากวันนี้ People stay in the fire